นะครับ วันนี้ก็จะ แสดงวิธีการ ทำบุพกรบุพกิจก่อนสวดปาฏิโมกข์นะครับ ก็ สถานที่ของเราก็ใช้ สีมาอเนกประสงค์ นะครับก็เป็นสีมาด้วยเป็นห้องเรียนได้ด้วย สีมาสมมุตินะครับอาจจะแปลกตาไม่เหมือนกับโบสถ์ ของวัดทั่วๆไป นะครับ เพราะโบสถ์แบบนั้นเราก็ไม่ได้สร้างไว้ก็ไม่มี แต่ก็ใช้ ขันธสีมาที่สมมติไว้เป็นสถานที่ทำอุโบสถนะครับ สำหรับการทำอุโบสถนะครับ ต้องมีการ ก่อนที่จะสวดปาฏิโมกข์ก็ต้องมีการทำบุพกร บุพกิจ แล้วก็ ชำระเรื่องปัตตกัลละ นะครับ บุพกรถ้าไม่ทำ ก็มีอาบัตินะครับ บุพกิจถ้าไม่ทำ ก็มีอาบัติบางอย่าง ไม่ใช่มีอาบัติอย่างเดียว แต่อุโบสถก็ไม่ชื่อว่า สำเร็จด้วยนะครับ ส่วนปัตตกัลละ เมื่อบุพกิจทำแล้วปัตตกัลละไม่มี ก็มีอาบัตินะครับ มีอาบัติ เพราะฉะนั้นทั้งสามคำนี้ก็เลยต้องใส่ใจนะครับมี บุพกรบุพกิจปัตตกัลละ การขึ้นบุพกิจ ที่ในที่ทั่วๆไปที่เห็นกันนิยมไทยก็คือ การสวดนะครับ อุโปสถกรณโตเป็นต้น นะ ถามว่าที่สวดนะผิดไหมสวดไม่ผิดนะครับ นะสวดผู้ที่ท่านสวดท่านก็จะเปลี่ยน เช่นฤดูก็ต้องเปลี่ยนในคำบาลี ครั้งของอุโบสถก็ต้องเปลี่ยนในคำบาลีจำนวนของภิกษุที่เข้าร่วมสังฆกรรมก็เปลี่ยนในคำบาลีก็ไม่ผิดอะไร แต่ประเด็นคือต้องทำด้วยนะครับถ้าไม่ทำสวดอย่างเดียวเนี่ย ใช้ไม่ได้ คือบางอย่างมันไม่ได้สำเร็จด้วยการสวดแต่ต้องสำเร็จด้วยการทำนะครับก็จะได้ชี้แจง ตามลำดับนะครับบุพกรตามศัพท์ ความหมายก็คือ กิจที่ต้องทำก่อนที่พระสงฆ์จะลงประชุม ก็มีทั้งหมด4ประการที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ ค่อยๆบัญญัติไปเรื่อยๆแต่เมื่อครบถ้วนแล้วที่เราจะต้องใช้ทุกวันนี้ก็มีบุพกร4 1ก็การปัดกวาดทำความสะอาดสถานที่ทำอุโบสถ นะครับอันนี้ต้องทำไม่ทำไม่ได้ ทำก่อนที่พระสงฆ์จะมาประชุมนะครับทำยังไงก็พระเถระ มอบหมาย นะภิกษุที่ มีความเหมาะควรที่จะมาทำได้ เช่นไม่ได้ดูแลภิกษุไข้อยู่ แต่ถ้าติดงานสำคัญสำคัญวางไม่ได้นี่ก็อย่าไปใช้ท่านนะครับ นะเมื่อพระเถระมอบหมายแล้วก็มาทำกัน ก่อนที่จะได้ เริ่มมาประชุมกันสวดปาฏิโมกข์นะครับ นี่ก็บุพกรข้อที่1ปัดกวาดทำความสะอาดโรงอุโบสถ 2การตามประทีป นะ ความหมายก็คือ ถ้ามันมืด ต้นเรื่องเนี่ย ไม่ทำความสะอาดภิกษุที่เป็นอาคันตุกะมาเห็นก็ตำหนิว่าทำไมภิกษุเจ้าถิ่น จึงไม่ทำความสะอาดสถานที่ทำอุโบสถ ส่วนเรื่องการประทีปเนี่ย บางทีทำอุโบสถกลางคืนนะครับมันมืด เดินไปก็อาจจะเหยียบขากันเหยียบชายจีวรกันอย่างนี้ ก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นได้นะครับ นะเมื่อเรื่องเกิดขึ้นก็ถ้าทำอุโบสถกลางคืนก็เลยต้องตามประทีปด้วยนะครับ นะตามประทีปในที่นี้ไม่ได้อันเดียวกันกับที่เรา จุดธูปเทียนบูชาไหว้พระก่อนพิธีการงานไม่ใช่นะครับคนละอันกัน อันนี้คือตามประทีปเพื่อแสงสว่าง ไม่ใช่ประทีปบูชานะครับส่วนประทีปบูชาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุพกิจบุพกรนะฮะอยากจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ นะครับถ้ามีก็ทำถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนประทีปของบุพกรเนี่ย ถ้าเป็นกลางวันก็ไม่ต้องทำก็ได้ เพราะมันมีแสงสว่างอยู่ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยต้องมีนะครับ อันที่สามก็การปูอาสนะ นะ การปูอาสนะ อันนี้ก็ เหมือนกันกับตอนที่มาปัดกวาดนะครับพระเถระมอบหมาย แล้วก็มาปูไว้กัน ถ้าอาสนะประจำโรงอุโบสถไม่มีก็ต้องไปยืมมาจากที่อื่นชั่วคราว ใช้เสร็จแล้วก็นำไปคืนที่เดิมนะครับ อันที่สี่ก็การเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ อันนี้ก็เกิดมาจากอาคันตุกะท่านตำหนินั่นแหละว่า ก็ภิกษุเจ้าถิ่นทำไมไม่เตรียมไว้ ภิกษุเวลามาร่วมอุโบสถเนี่ยอาจจะมาจากที่อื่น แล้วท่านจะไปรู้ได้ยังไง นะในสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ต้องดื่มก็ไม่มีอย่างนี้ ก็เลยต้องเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็พูดเอาแบบนี้ก็ได้นะครับสำเร็จประโยชน์ไม่ต้องสวด นะแต่ก่อนที่จะมาพูดแบบนี้ก็คือต้องทำมาแล้ว การประกวาดอุโบสถทำแล้ว การตามประทีปถ้าจำเป็นก็ทำแล้วการปูอาสนะก็ปูแล้ว น้ำฉันน้ำใช้ก็เตรียมแล้ว นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เตรียมได้แต่สวดอันนี้ไม่บริบูรณ์นะครับเรื่องอาบัติไม่ได้ แต่ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าอุโบสถจะไม่สำเร็จนะครับ แต่มันมีอาบัติในส่วนที่ไม่ทำข้อวัดตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือบุพกิจนะครับบุพกิจก็คือกิจที่ต้องทำเมื่อพระสงฆ์ลงประชุมกันแล้ว นะฮะ ต่างกันนะครับบุพกรเนี่ยก่อนประชุมกันบุพกิจเมื่อประชุมกันแล้วก่อนจะสวดปาฏิโมกข์ ต้องทำคำนึงกิจ5ประการนะครับ 1. การนำฉันทะ นะกรณีที่มีภิกษุ ท่านทำ อุโบสถมาแล้วจากที่อื่นท่านเดินทางเข้ามาในเขตวัดนั้นอยู่ในเขตสีมาเดียวกัน ท่านไม่ประสงค์จะเข้าร่วม มานั่งอยู่ในหัตถบาทของสงฆ์ ก็มีสิทธิ์ที่ท่านจะถือปฏิบัติได้นะครับ แต่เมื่อท่านไม่มาเข้าร่วมเนี่ย เนื่องจากอยู่ในเขตสีมาเดียวกัน ต้องเป็นเขตสีมาเดียวกันนะครับ สังฆกรรมของสงฆ์ถ้าทำใดๆมันก็ไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสังฆกรรมอุโบสถหรือสังฆกรรมอื่น เพราะภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้เข้ามาร่วมในหัตถบาทแต่อยู่ในเขตสีมาเดียวกัน นะครับกรรมไหนๆก็ไม่สำเร็จนะครับถ้าเป็นสังฆกรรมกรณีเช่นนี้ เพราะงั้นก็ เลยต้องไปนำฉันทะ นะฉันทะก็คือความพอใจที่เธออนุมัติเห็นชอบไม่คัดค้านกับกรรมที่พระสงฆ์จะทำนะครับ นะ อันนี้ก็คือฉันทะอย่างเดียวกรณีที่เธอ ทำอุโบสถมาแล้วนะครับส่วนประเด็นที่สอง คืออยู่ในข้อที่หนึ่งอันเดียวนะครับบุพกิจ5เนี่ย ข้อที่หนึ่งก็เกี่ยวกับฉันทปริสุทธิเนี่ย นะ มันแยกได้หลายช้อยนะครับ 1/1 ก็คือ กรณีเธอทำอุโบสถมาแล้วไม่ประสงค์จะเข้าร่วมก็ต้องมอบฉันทะ 1/2 เธอยังไม่ได้ทำอุโบสถมานะครับเธอยังไม่ได้ทำอุโบสถมา แต่เธออยู่ในเขตสีมาเดียวกัน แต่ไม่อาจมาร่วมเข้าในหัตถบาทได้ทำไม อาจจะเธอเป็นคนป่วยเอง ป่วยลุกไม่ไหวเข้ามาร่วมไม่ได้จริงๆหรือ เธอเป็นคนดูแลพยาบาลภิกษุป่วยนั้น มีกิจเร่งด่วนที่วางมือไม่ได้นะครับ ต้องอาจจะเช่นต้องดูดเสลดอยู่ตลอดอย่างนี้เดี๋ยวหายใจไม่ได้ ก็เลยต้องพยาบาลดูแลผู้ป่วย สรุปว่าเธอไม่อาจเข้ามาร่วมสังฆกรรมได้ ทั้งที่เธอเองก็ยังไม่ได้ทำอุโบสถ แล้วจะมีทางออกให้เธอยังไง พระพุทธเจ้าก็อนุญาตวิธีมอบปาริสุทธิ สำหรับภิกษุป่วยก็ดีดูแลผู้ป่วยก็ดีเป็นต้นเนี่ยนะครับ นะแต่ต้องอยู่ในเขตสีมาเดียวกันที่พระกำลังทำอุโบสถนะ ถ้าอยู่นอกเขตถึงมามอบ เสร็จแล้ว เธอก็อยู่ข้างนอก นะฮะ มันก็ไม่สำเร็จอยู่ดี นะครับสมัยยุคโควิดเฟื่องฟูหนักๆปีที่แล้วนะครับ ก็ เมื่อใครที่มีอาการน่าสงสัยเนี่ย เขาก็ไม่ให้ เข้าไปร่วมอย่างนี้นะครับแต่สังฆกรรมเราต้องทำ นะใส่ใจเรื่องว่า แล้วเราจะทำได้ยังไง ส่วนตัวก็ทำแบบนี้นะครับก็คือในคราวที่พระสงฆ์ประชุมกันแล้ว ตั้งใจจะทำอุโบสถแล้ว ต้องประชุมกันแล้วหัตถบาทปรากฏแล้วนะครับไม่ใช่ยังทยอยกันมาอยู่นะ หัตถบาทปรากฏพร้อมที่จะทำสังฆกรรมแล้วฟังดีๆนะครับ นะภิกษุรูปนั้นเนี่ยรูปที่เธอไม่อาจจะเข้าไปร่วมได้แต่เธอยังไม่ได้ทำอุโบสถนะครับ ทำยังไงจึงจะสำเร็จอุโบสถด้วย เธอก็เข้าไปใน หัตถบาทของสงฆ์ นะครับ ถ้ากรณีเธอไปเองได้นะครับ เมื่อพระสงฆ์ประชุมพร้อมจะทำสังฆกรรมแล้วนะครับ เธอเข้าไปแล้วเธอก็ไปมอบปาริสุทธิอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า สงฆ์กำลังจะทำอุโบสถเธอไม่อาจร่วมอยู่ด้วยได้ เธอก็ไปมอบปาริสุทธิอย่างเดียว แต่มอบเสร็จแล้วอย่าเดินออกนอกเขตสีมานะครับ ถ้าเดินออกนอกเขตสีมาฉันทะปริสุทธิที่มอบมันก็ไม่ตามอีก นะมันก็หลุดเมื่อตอนที่เธอเดินเลยเขตสีมาไป แต่เธอจะไปนั่งอยู่ในที่นั้นก็ไม่ได้ นั่งใน รวมอยู่ในที่นั้นก็ไม่ได้ นะมันมีกฎบางอย่างห้ามทำให้เธอนั่งไม่ได้ แต่ถ้าเธอจะออกมาโดยที่พอมอบเสร็จเดินออกมาเลย ทันทีที่เธอก้าวเลยเขตสีมา สิ่งที่เธอมอบไว้มันก็ไม่ตาม มันก็ติดตัวเธอไป นะ แต่ว่า มันจะยังอยู่ เรียกว่าได้ร่วมกับสงฆ์ก็ต่อเมื่อเธอเหยียบย่างอยู่ในเขตสีมา แม้จะไม่ได้อยู่ในหัตถบาทนะครับ นะ ถ้าอยู่ในหัตถบาทเนี่ยไม่ต้องมอบอะไรอยู่แล้วแต่ทีนี้ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในระยะหัตถบาท พอเราออกมาจาก หัตถบาทสงฆ์แต่เรายังอยู่ในเขตสีมา สิ่งที่เรามอบไว้มันก็ยังอยู่ที่นั่น เพราะเราอยู่ในเขตสีมาอยู่ แต่ถ้าเราเดินเลยนอกเขตออกมาเนี่ย สิ่งที่เรามอบไว้มันไม่อยู่แล้วนะครับมันหลุดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ชื่อว่าเราไม่ได้ทำสังฆกรรมอะไรเลย นะครับแล้วทำยังไง ก็หาที่นั่งหรือที่ยืนอยู่ในใกล้ๆนะครับ คือพูดง่ายๆในเขตสีมานั่นแหละอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ยังเหยียบอยู่ในเขตพื้นที่สีมานะครับ เมื่อพระสงฆ์เขาสวดอันนั้นไปแล้วเนี่ยสวดยติเนี่ย นะพอสวดยติเสร็จแล้วนะครับ สังฆกรรมเป็นอันทำเรียบร้อยดีนะครับ เธอค่อยเดินออกมาก็ได้ นะหรืออยากจะนั่งอยู่ในบริเวณสนามแถวๆนั้นก็ได้ แต่ไม่ได้ไปอยู่ในหัตถบาทนะครับอันนี้ก็คือมอบปริสุทธิอย่างเดียวนะ ส่วนกรณีที่3นะครับ กรณีที่เธอต้องมอบทั้งฉันทะปริสุทธิ นะ ก็คือ เธอก็ยังไม่ได้ทำอุโบสถ พระสงฆ์จะประชุมกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทำอุโบสถเราก็ต้องมอบปริสุทธิ แต่เมื่อพระสงฆ์ทำอุโบสถเสร็จแล้วพระสงฆ์ทำสังฆกรรมอื่นด้วย เช่นสวดอภานให้ปริวาสแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นะครับ ทีนี้ปริสุทธิของเธอเนี่ย มันทำให้กรรมของสงฆ์สำเร็จได้เฉพาะอุโบสถ อุโบสถของสงฆ์สำเร็จอุโบสถของเธอสำเร็จแต่สังฆกรรมอื่นยังไม่มี ความพอใจความชอบใจของเธอ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยต้องมอบฉันทะด้วยนะครับ ก็เลยต้องมอบทั้งฉันทะปริสุทธิกรณีที่ สงฆ์ไม่ได้ทำเฉพาะอุโบสถนะครับจะทำสังฆกรรมอื่นด้วยแต่ถ้าแน่ใจว่าสงฆ์จะทำเฉพาะอุโบสถ ก็มอบเฉพาะปริสุทธิอย่างเดียว นะครับ อันนี้คือกรณีภิกษุที่ยังไม่ได้ทำอุโบสถ ส่วนภิกษุที่ทำอุโบสถแล้วมอบฉันทะอย่างเดียวทั้งสังฆกรรมอุโบสถทั้งสังฆกรรมอื่นสงฆ์จะทำเธอก็ไม่ต้องมอบสองอันเธอก็มอบฉันทะอย่างเดียว แต่ภิกษุที่ไม่ได้ทำที่ยังไม่ได้ทำอุโบสถเนี่ย ก็มีสองกรณีก็คือ ถ้าสงฆ์จะสวดปริโมกข์อย่างเดียวเธอก็มอบเฉพาะปริสุทธิ ถ้าสงฆ์จะทำสังฆกรรมอื่นด้วยเธอก็มอบทั้ง ฉันทะปริสุทธิอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะเป็นข้อหนึ่งนะฉันทะปาริสุทธิ ข้อที่สองก็อุตุขานังการบอกฤดู การบอกฤดูท่านก็บอกว่า ในฤดูในปีหนึ่งมันจะมี3ฤดู แต่ละฤดูเนี่ย มันจะมีทั้งหมด4เดือนถ้าโดยปกติ4 3 12ฤดูละ4เดือนนะครับ ใน4เดือนเนี่ยแต่ละเดือนมี15วัน2ครั้งก็เลยเป็น ต้องทำอุโบสถ2ครั้ง4เดือนก็เลยรวมเป็น8ครั้ง นะในแต่ละฤดูนะครับ ท่านก็ให้บอกว่า ในฤดูนี้ตอนนี้เนี่ยอุโบสถเป็นฤดูนี้ เป็นอุโบสถที่เท่าไหร่ ผ่านไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่ นะถ้าเป็นอุโบสถแรกก็บอกว่าปัจจุบันก็เป็นอุโบสถที่1นะฮะแล้วก็ยังไม่มาอีก7อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจะทำอุโบสถที่2ก็บอกว่าผ่านไปแล้ว1นะฮะปัจจุบันนี้1ยังไม่มาอีก6อย่างนี้นะครับก็รวมเป็น8เหมือนเดิมนั่นแหละ นะนี่ก็เป็นลักษณะของการบอกฤดู ส่วนการนับภิกษุนะครับ นับภิกษุก็คือ เหตุเกิดขึ้นเพราะว่า โยมก็ถามพระไปบิณฑบาตเนี่ย ว่าพวกท่านอยู่กันกี่รูปโยมจะเตรียมอาหารไปถวายทาน ภิกษุถูกโยมถามก็ตอบว่าไม่ทราบ โยมก็เลยตำหนินะครับว่าพวกท่านเนี่ยอยู่กันด้วยกันแท้ๆอยู่กันเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ พวกท่านอยู่กันแบบไหนเนี่ย นะเป็นคนเกลียดกันหรือเปล่าชังกันหรือเปล่าทำนองนี้ นะครับพระพุทธเจ้าทราบแล้วก็เลยบัญญัติวิธีก็คือ วันอุโบสถต้องนับจำนวนภิกษุ ถ้ามี50 49 60นี่ก็รู้ไว้เวลาไปบิณฑบาตโยมถามมีพระเท่าไหร่เราก็เอาตัวเลขนั่นแหละไปตอบนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการนับภิกษุแจ้งว่ามีอยู่กี่รูปนะครับ นะ มอบฉันทปริสุทธิบอกฤดูนับภิกษุ ฉันทะปริสุทธิเนี่ยมันนับเป็น2ข้อเนาะ ฉันทะกับปริสุทธิเนี่ยให้แยกนับเป็น2ข้อ แล้วก็ นับบอกฤดูนับภิกษุเป็น4ข้อที่5ก็แจ้งโอวาทที่ภิกษุณีมาขอ ถ้าไม่มีภิกษุณีมาขอโอวาทคือปกติภิกษุณีต้องมาถ้ามีภิกษุณีนะครับ ภิกษุณีก็ต้องมามันเป็นสิกขาบทเป็นศีลของภิกษุณีเขาไม่มาไม่ได้ นะก่อนที่จะถึงวันอุโบสถเขาต้องส่ง ตัวแทนเข้ามาได้รับสมมุติส่งเข้ามาถาม นะมาเจอเข้ามาในเขตวัดก็เจอพระรูปไหนเขาก็ถาม ว่าอุโบสถนี้กี่ค่ำที่เท่าไหร่ นะภิกษุณีสงฆ์จะได้เข้าไปเพื่อรับโอวาทกับท่านพระภิกษุรูปไหน นะมาถามเพื่อ ทราบวันอุโบสถและ การเข้าไปรับโอวาทนะครับ ซึ่งภิกษุรูปนั้นซึ่งถูกภิกษุณี มาแจ้งมาขอ ประเด็นแบบนี้เนี่ยเธอก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่า ต้องรอให้ถึงวันอุโบสถ เขามาก่อนวันหนึ่ง พอวันถัดมาก็เป็นวันอุโบสถพอมาประชุมกัน เธอผู้รับเรื่องมาจากภิกษุณีเธอก็ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงที่ ทำบุพกิจข้อที่5เนี่ย เธอก็ขอโอกาสแจ้งถามว่า ภิกษุณีสงฆ์มาเข้ามาเพื่อขอโอวาท พวกนางถามว่าจะได้เข้าไปหาภิกษุรูปใดเพื่อโอวาท นะก็จะมีขั้นตอนนะครับอันนี้ก็ไม่พูดรายละเอียดมากแล้วกัน มีขั้นตอนที่ภิกษุ ผู้ ดำเนินกิจกรรมอยู่ตอนนั้นเนี่ย ท่านก็จะทำการซักถามว่า มีผู้ใด ที่สงฆ์สมมุติไว้แล้วเพื่อให้โอวาทภิกษุณีไหม นะถ้ามี ผมสมมุติกรณีเดียวแล้วกันนะครับถ้ามันมี นะรู้กันอยู่แล้วว่าองค์นี้เป็นองค์สมมุติเป็นองค์ได้รับสมมุติเพื่อโอวาทภิกษุณี นะก็แจ้งไป องค์ที่ดำเนินกิจกรรมก็แจ้งองค์ที่รับเรื่องจากนางภิกษุณีมาเนี่ยบอกท่านไปว่า อุโบสถนี้กี่ค่ำนะครับแล้วก็ ภิกษุณีสามารถเข้าไปรับโอวาทกับท่านผู้นี้นะครับซึ่งท่านผู้นั้นก็จะแจ้ง องค์ที่รับเรื่องจากภิกษุณีเหมือนกันว่าให้ไปเจอกันที่ไหนเวลาใด นะเพราะภิกษุณีจะต้องมาพร้อมๆกันใช่ไหมครับท่านก็จะได้โอวาททีเดียว นะนี่ก็คือขั้นตอนของข้อที่5บุพกิจนะครับ ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันเพราะไม่ได้ใช้ตั้งแต่บวชมา25ปีนี้ก็ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ นะเพราะงั้นก็เราก็แค่บอกว่าโอวาทภิกษุณีไม่มี นะไม่มีก็ชื่อว่าบุพกิจก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนปัตตกละองค์4นะฮะปัตตกละองค์4แปลว่าความพร้อมที่จะทำอุโบสถได้โดยไม่มีโทษ ข้อที่1พระพุทธเจ้ากำหนดว่าต้องเป็นวันอุโบสถ ปกติวันอุโบสถก็จะมี2วันนะครับ14ค่ำหรือ15ค่ำ นะ นี่ก็คือทำตามปกติ นะก็แจ้งไปว่าเป็นอุโบสถ14หรือ15นะครับ2ต้องมีภิกษุผู้ควรแก่กรรม นะภิกษุผู้ควรแก่กรรมก็คือเธอไม่ได้ถูกสงฆ์ยกวัดนั่นแหละนะครับ นะ อยู่ในสีมาเดียวกันโดยไม่ได้ละหัตถบาท นะแล้วถ้าถามว่าภิกษุที่สมทานปริวาสอยู่สมทานมานัตอยู่ เธอควรแก่กรรมลงมาฟังอุโบสถได้ไหม ได้แล้วต้องลงด้วยนะครับไม่ลงไม่ได้นะ เธอไม่ต้องเก็บวัดก็ได้เธอก็มาฟังได้ แต่เธออย่าไปนั่งอาสนะเดิมที่เธอเคยนั่ง เธอไปนั่งอาสนะเหมือนพระใหม่ นะครับท้ายบริษัทแต่ต้องอยู่ในหัตถบาทนะครับ นะที่เดิมถ้าเธอเป็นพระเถระนั่งอาสนะหัวสุดเธอจะไปนั่งที่เดิมไม่ได้นะครับ ถ้าเธอประสงค์จะนั่งที่เดิมเธอก็ต้องเก็บวัด ให้กลายเป็นปกตัตตะก่อน นะครับเพราะฉะนั้นภิกษุที่อยู่ปริวาสก็เป็นผู้ควรอุโบสถ เฉพาะภิกษุที่ถูกสงฆ์ยกวัดทั้ง3กรณีนะครับ นะฮะกรณีไม่เห็นอาบัติไม่ทำคืนอาบัติ แล้วก็มีความเห็น ชั่วช้าลามกเนี่ยนะครับความเห็นผิดนั่นแหละ นะ เหมือนอริ t ภิกขุเนี่ยนะครับ ที่เห็นผิดคัดค้านต่อพระสัพพัญญูของพระพุทธเจ้า นะอันนี้ก็คือ องค์ที่สองนะครับภิกษุผู้ควรแก่กรรม ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปต้องอยู่ในสีมาเดียวกันแล้วก็ต้องไม่ละระยะหัตถบาทด้วยนะครับ ระยะหัตถบาทเอาให้ชัวร์ๆหน่อยก็ นี่นะครับแต่ผมนี่เพราะว่าขาผมมันไปหาท่านไกล ท่านอาจจะเหยียดแตะถึงผมอยู่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาระยะที่เหยียดถึง นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่สอง นะ ต้องเช็คระยะหัตถบาทด้วยนะครับถ้าปูไกลกันเกินไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ปูห่างไปถ้าปูห่างไปเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ นะเป็นอาบัติด้วยอุโบสถก็ไม่สำเร็จด้วย นะครับ นั้นต้องได้ระยะ อันที่สามนะครับต้องไม่มี สภาคาบัติในท่ามกลางสงฆ์ก็คืออาบัติที่ต้องด้วยวัตถุเดียวกัน คือพูดง่ายๆข้อเดียวกันสิกขาบทเดียวกัน จะเป็นกองไหนก็ตามนะครับ ตั้งแต่สังฆาทิเศษลงไป จนถึงอาบัติกองเบาที่สุดถ้าภิกษุทั้งหมดต้องข้อเดียวกันอยู่เรียกว่ามีสภาคาบัติ นะครับ มีสภาคาบัติอยู่สวดปฏิโมกข์เลยไม่ได้นะครับ ต้องไปชำระให้ถูกต้องตามวิธีซะก่อน ก็คือ ไปแสดงอาบัติเป็นตัวแทนมาแล้วก็ให้เพื่อนแสดงชำระอาบัติให้เรียบร้อยถ้าทำไม่ได้ก็ให้สวด สมมติ สวดประกาศให้ทราบว่ามีสภาคาบัติกันอยู่ แต่ไม่อาจที่จะส่งพระไปชำระมาได้ ไม่ทันในวันนี้ ก็จะทำโบสถไปก่อนแต่เมื่อไหร่ได้พระที่สมควร ก็จะมีการ แสดงอาบัติอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือปัตตกลาข้อที่3ข้อที่4บุคคลต้องห้าม บุคคลต้องห้ามทั้งหมดก็มี21จำพวกนะครับภิกษุณี สามเณรสามเณรีคฤหัสถ์ นะฮะ เอาง่ายๆแล้วก็ ย่อๆนะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเดรัจฉาน คำว่าเดรัจฉานไม่ใช่มดไม่ใช่ปลวกไม่ใช่ยุงไม่ใช่แมลงที่บินเข้ามาใน หัตถบาทของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ต้องเป็นเดรัจฉานประเภทที่ สามารถแปลงอัตภาพให้เป็นเหมือนมนุษย์ได้เป็นเหมือนภิกษุได้เช่นพญานาคพญาครุฑเป็นต้นหรือ รวมแม้กระทั่งพวกเทวดานะครับมีท้าวสักกะเป็นต้นเนี่ย นะอันนี้ก็นับว่าเป็นเดรัจฉานในที่นี้ ในการทำโบสถนะครับต้องไม่มี บุคคลต้องห้ามที่กล่าวเนี่ยในหัตถบาทสงฆ์ ถ้ามีก็ชำระให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือปฏกละองค์สี่นะครับ แจงสู่ฟังให้ทราบ นี่ก็ เราก็เคลียร์กันเรียบร้อยหมดทุกข้อนะครับเท่าที่ผมกล่าวมาเนี่ยถือว่าบุพกรทำเสร็จบุพกิจทำเสร็จนะครับยังไม่เสร็จข้อหนึ่งก็คือนับภิกษุ พวกเราประชุมเท่าไหร่วันนี้11นะครับเดี๋ยวผมแจ้งก่อนผมลืม นะครับก็คือ ฉันทปริสุทธินี่ไม่มีนะครับไม่ได้นำในวันนี้ นะ ส่วนฤดูนะครับฤดูนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวอุโบสถแรกนะครับ อุโบสถที่สอง แรก ลืมอีกแล้วนะครับ อุโบสถแรกของฤดูหนาวนะครับ นะเป็นนับรวมกับอุโบสถของโยมมันก็เป็นสองนะสิ อุโบสถของพระอย่างเดียวนี่ถือเป็นอุโบสถแรกในฤดูหนาวนะครับ ยังไม่มาอีกก็7นะครับ นะภิกษุประชุมกันวันนี้11นะครับ นะโอวาทภิกษุณีไม่มีนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นนะครับ นะปัตตกละก็วันนี้วันอุโบสถ15ค่ำ ภิกษุมากกว่า4รูป ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้รับหัตถบาท แล้วก็ สภาคาบัตไม่มีนะครับเคลียร์แล้ว อาบัติที่มีอยู่ชำระไปแล้วบุคคลต้องห้ามก็ไม่ปรากฏนะครับ ทำแค่นี้ก็เสร็จเลยนะครับแต่ว่าเพื่อให้เป็นรูปแบบก็จะเลย ทำเป็นพิธีการอีกรอบนึง นะครับคือปกติเนี่ยถ้าเข้าใจกันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ชี้แจงเยอะขนาดนี้ แต่พอดีนี่ก็มีท่านผู้ขอมา อยากจะทราบว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันบริบูรณ์หรือว่าบกพร่องประการใด ก็เลย แนะนำวิธี เป็นคำตอบไปนะครับ ที่เท่าที่กล่าวมาเนี่ยถือว่าเสร็จเลยนะครับ สามารถนิมนต์องค์ที่จะสวดปาฏิโมกข์มาสวดได้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ อัจฉุโปสโถปนรโส ยะทิสังคัสสะปะตะกลัง สังโฆอุโปสถังกเรยะปาติโมกขังอุทิเสยะ กิงสังคัสสะบุพกิจจังปริสุทธิงอายสมันโตอโรเจถาปาติโมกขังอุทิสิสามิตังสเพวสันตาสาธุกังสโนมานามาสิกโรมายสสยาปฏิโสวิกเรยะอสันติยาปฏิยาตุนหิภวิตพังตุนหิภาเวนะโคปนายสมันเตปริสุทธาติเวทิสามิยะถาโคปนะปเจกพุทธสาวยากรณังโหติเอวเมวังเอวรูปายะปริสายยาวัตติยังสาวิตังโหติโยปนะภิกขุยาวัตติยังสาวิยามาเนสรมาโนสันติงอปติงนวิกรยะสัมปชานุมุสาวทัสสะโหติสัมปชานุมุสาวโทโคปนายสมันโตอันตรายโกธัมโมวุตโตภวตาตัสมาสรมาเนนะภิกขุนาปเนนะวิสถาเปเขนะสันติอปติอภิกาตภาวิกตาหิสาภาสุโหติอุทิทังโขยสมันโตนิทานัง ตัถายสมันเตปุจฉามิกจิตาปริสุทธาทุติยัมปิปุจฉามิกจิตาปริสุทธาตติยัมปิปุจฉามิกจิตาปริสุทธาปริสุทเทตายสมันโตตัสมาตุนหีเอวเมตังทารยามิ นิทานังนิธิตัง